สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ในช่อง Gz STUDlO นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาสอนพัมในส่วนของผู้ติดตามนะครับของ ไอ จี นะครับ ซึ่งตอนนี้ผู้ติดตามผมนะครับมีอยู่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ติดตาติดตามนะครับ ก็เดี๋ยวในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมก็จะมาพัมเพิ่มนะครับ ก็ก่อนที่จะไปรับชมวิธีการพัมผู้ติดตามนะครับ ฝากทุกคนนะครับ กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกับผมในการทำคลิปวิดีโอต่อไป และจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่อง Gz STUDlO นะครับ และหากผิดพลาดประการใดนะครับ ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับหากพร้อมแล้วไปรับชมวิธีการปั๊มยอดผู้ติดตาม ไอ จี กันได้เลยนะครับ วิธีการปั๊มของผมนะครับก็ไม่ยากเลยนะครับ ผมจะปั๊มกับเพจตัวนี้เลยนะครับ ซึ่งเพจตัวนี้เขาเขามีในส่วนของผู้ใช้งานนะครับ มากถึง สองหมื่นแปดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม คนนะครับ ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับ เพจตัวนี้นะครับเราไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ ซึ่งอันนี้ผมได้ทำการ ติดต่อแอดมินไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตตอบแอดมินสักครู่นะครับ สนใจปั้มติดตาม ก็ส่วนของเพจตัวนี้นะครับเขาเขามีบริการปั๊มครบเลยนะครับ ไม่จะเป็นส่วนของเพิ่ม follow ไอ จี นะครับ เพิ่ม follow ไอ จี ต่างชาตินะครับ เพิ่มยอดไลค์ยอดวิว ไอ จี เพิ่มไลค์แฟนเพจนะครับ เพิ่มไลค์โพสเฟซบุ๊กเพิ่มวิวยูทูบ เพิ่ม sub เพิ่มผู้ติดตาม Line โอ เอ TikTok Twitter และเพิ่มฟอลเพิ่มไลค์เพิ่มวิวทุกโซเชียลนะครับ ใครสนใจเพิ่มในส่วนของโซเชียลไหนนะครับ ก็สามารถติดต่อมาสอบถามดูได้นะครับเพจตัวนี้นะครับ ใครที่ไม่อยากพัมผ่านแอดมินนะครับ ก็สามารถกดลิงก์ตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็จะมีส่วนของลิงก์นะครับ เพื่อที่จะให้ลูกค้านะครับปั๊มด้วยตัวเองนะครับ และร้านตัวนี้นะครับก็ก็มีในส่วนของการปั๊มแบบคนไทยและต่างชาตินะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับลองปั๊มในส่วนของต่างชาติดูนะครับ สนใจคน ในส่วนของเพจตัวนี้เราสามารถเลือกได้นะครับ ว่าจะปั๊มคนไทยหรือต่างชาตินะครับ ซึ่งราคาจะแตกต่างกันไปนะครับ ราคาในส่วนของคนไทยนะครับ ก็จะสูงกว่าต่างชาตินะครับ และในส่วนของเพจตัวนี้นะครับเขาข้อ บริการนะครับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ มีในส่วนของนโยบายการคืนเงินนะครับหากไม่ได้รับยอดนะครับ ก็ จะคืนเงินนะครับ และร้านนี้นะครับเขาเขาจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของโปรอกอกนะครับ ไฟลุกนะครับ แจกหนักแต้มรั่วราคาดีที่สุดคุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นโปรใหม่ของทางเพจนะครับ อันนี้นะครับ หนึ่งพัน ฟอร์ข้ออยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า นะครับ ฟรีอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ สองพัน ฟอร์อยู่ที่ สามร้อยแปดสิบเก้า ฟรีอีก สามร้อย ติดตามนะครับ สามพัน ฟอร์อยู่ที่ สี่แปดเก้า แถมฟรีอีก เก้าร้อย นะครับ ห้าพัน ฟอร์อยู่ที่ หกแปดเก้า แถมฟรีอีก หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ก็ที่เหลือนะครับ สูงสุดก็อยู่ที่ สองหมื่น ติดตามนะครับ เดี๋ยวผมนะครับจะลองปั๊มนะครับ หนึ่งพัน ฟอร์นะครับ ก็ไม่ต้องใช้สังกองรหัสผ่านด้วยนะครับ สนใจ ปั๊ม หนึ่งพัน ติดตามนะครับ ก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ นะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า นะครับ หนึ่งพัน หนึ่งพัน ฟอร์นะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า แต้มฟรี หนึ่งร้อยห้าสิบ ส่วนใครนะครับที่สนใจนะครับ อยากจะปั๊มนะครับ ก็สามารถลองเข้ามาติดต่อและสอบถามดูได้นะครับ แอดมินมีทีมงาน support นะครับ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ ก็เดี๋ยวรอแอดมินตอบสักครู่นะครับ อันนี้ก็เป็นเพจจริงนะครับ ซึ่งมีในส่วนของผู้ติดตามนะครับ มากถึง สองหมื่นแปดพันเก้า ร้อยเจ็ดสิบสาม คนนะครับ ก็สามารถปั๊มด้วยตัวเองได้ด้วยเหมือนกันนะครับ ก็สามารถกดลิงก์ตรงนี้ได้เลยนะครับ ด้านบนก็จะมีพวกรีวิวต่างๆนะครับ สามารถเข้ามาดูรายละเอียดได้ อันนี้ก็เป็นในส่วนของ คิว อาร์ Code นะครับ เราก็สามารถนำในส่วนของ คิว อาร์ Code ตรงนี้นะครับ ไปสแกนเพื่อชำระยอดได้เลยนะครับ และหลังจากนั้นก็ส่งในส่วนของสลิปให้แอดมินนะครับ ก็เดี๋ยวผมนะครับขออนุญาตตัดในส่วนของคลิปวิดีโอไปนะครับ หลังจากที่ได้ทำการชำระยอดนะครับ ให้แอดมินเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตตัดคลิปไปเลยนะครับ นะครับ ผมก็ได้ทำการชำระในส่วนของยอดนะครับให้แอดมินเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แอดมินนะครับก็จะให้เรานะครับส่งในส่วนของหน้า ไอ จี นะครับ ส่งให้แอดมินนะครับ อันนี้ผมก็ส่งไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับของผมนะครับก็มีในส่วนของผู้ติดตามนะครับอยู่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ก็ในส่วนของอันนี้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตตัดในส่วนของคลิปวิดีโอไปนะครับ หลังจากที่แอดมินนะครับได้ทำการเริ่มปั๊มนะครับ หรือไม่ ก็หลังจากที่แอดมินนะครับได้ทำการปั๊มเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาสรุปนะครับ ให้ทุกคนได้ฟังอีกหนึ่งรอบนะครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตตัดคลิปวิดีโอไปเลยนะครับ หลังจากที่รอนะครับประมาณ ห้า นาทีนะครับ จากที่ยอดผู้ติดตามนะครับมีอยู่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ตอนนี้แอดมินส่งงานเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ซึ่งยอดเพิ่มมา หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย นะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูนะครับว่าจะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของหน้า ไอ จี ของเรานะครับ ว่าจะเพิ่มหรือไม่นะครับ เดี๋ยวไปที่หน้า ไอ จี ของเราเลย เดี๋ยวขอรีเซ็ตหน่อยนะครับ นะครับ ตอนนี้ยอดเพิ่มมา หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อย นะครับ แอดมินแถมเยอะเลยนะครับ ซึ่งถือว่าดีมากนะครับ ก็ส่วนใครที่สนใจนะครับ อยากจะ ปั๊มนะครับของเพจตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งในส่วนของ ช่องทางการติดต่อนะครับ ไว้ให้ทุกคนใต้คลิปหรือใต้คอมเมนต์นะครับ ก็ลองสามารถติดต่อสอบถามดูได้นะครับ ก็เพราะในส่วนของอันนี้นะครับ ผมรับประกันได้เลยนะครับ ว่าไม่โดนแบน ไม่โดนเขียน ไม่โดนสแปมอย่างแน่นอนนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็มาสอนวิธีการปั๊มเพียงเท่านี้นะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับในคลิปวิดีโอนี้ สวัสดีครับ